เตรียมตัวพร้อมกันแล้วหรือยัง ประกาศวันเปิดตัวเกมอย่างเป็นทางการ หลังจากที่เขาเลื่อน พร้อมแจกคูปองเติมเงินสำหรับคนที่ลงทะเบียนล่วงหน้า และรับของรางวัลเมื่อยอดจองลงทะเบียนล่วงหน้าถึง สวัสดีครับพบกับผม MRSilver ในเกม Yulgang: จุติยุทธภพเลือดใหม่ และก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปผมก็จะมาแนะนำร้านค้ารับเติมเงินเกม เติมถูกกว่าเติมเองร้าน PowerPay เขาจะช่วยประหยัดเงินในกระเป๋าของเพื่อนๆได้เยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นเกม Ragnarok Rebirth Wuthering Waves Black Clover M Genshin Impact และยังมีเกมอื่นๆอีกมากมาย สามารถทักไปที่ PowerPay หรือแอดไลน์ฉะนั้นนึกจะเติมเกมนึกถึง PowerPay นะครับ ตอนแรกเนี่ยทางเกมก็จะเปิดในวันที่ 7 แต่เขาได้ทำการเลื่อนตัวเกมออกไป พร้อมแล้วหรือยัง เตรียมเปิดตัวอย่างเป็นทางการ ในเดือนพฤศจิกายนนี้ เขาได้เชิญเหล่าเกมเมอร์ทุกท่าน มาร่วมสัมผัสประสบการณ์ความมันไปพร้อมกัน ในวันเปิดตัวเกม ดูนี่ฮะ ยืนหนึ่งโอ้โหเป็นไงยืนอยู่ตรงกลางด้านล่างเลยนะดูใส่แว่นซะด้วย ก็ไปดูได้ที่เพจนะครับ นี่เอาไปแชร์กันได้นะ stream สดเริ่มแล้ววันนี้เขาว่ากับหลากหลายช่องทาง และส่วนใหญ่เนี่ยก็จะจัดเต็มคาราเบลเกินเบอร์มากๆ แต่เนื่องจากมีปัญหาก่อนอื่นต้องขออภัย ผู้เล่นทุกท่านที่รอคอยการเปิดตัวเกมของเรา เนื่องจากปัญหาทางเทคนิคกับระบบ iOS เราจำเป็นต้องเลื่อนวันเปิดตัวเกมออกไป ทางทีมงานต้องขออภัย เป็นอย่างยิ่งสำหรับความไม่สะดวกที่เกิดขึ้น และเพื่อเป็นการขอขอบคุณ และตอบแทนความอดทนของทุกท่าน เราขอเชิญชวนมาร่วมสนุกในกิจกรรมใหม่ ทายกันดูซิว่าวันเปิดเซิร์ฟเวอร์ใหม่จะเป็นวันไหน เพียงแค่คอมเมนต์ทายถูกก็จะแจกสุ่มไปเลยนะครับเนี่ยซึ่งตอนนี้เขาได้ทำการแก้ไขเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ข่าวดีสำหรับผู้ใช้ iOS ทุกท่าน ปัญหาได้รับการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถกดที่ลิงก์เพื่อทำการจองล่วงหน้าได้เลย แล้วก็ลงทะเบียนล่วงหน้าใน App Store หรือ Google Play นะครับ แล้วก็คอมเมนต์ภาพหน้าจอการจองสำเร็จ เขาจะสุ่มผู้โชคดี มี 10 รางวัลแล้วก็ 15 รางวัล ตามคูปองการเติมเงินใน iOS ได้เปลี่ยนชื่อเป็น Yulgang ยอฮยอนกังโฮ Coming Soon วันที่ 30 พฤศจิกายนนี้ 2024 ฉะนั้นก็เตรียมตัวเตรียมเล่นให้พร้อมในเดือนพฤศจิกา พร้อมกับโฆษณานี่ฮะ สัมภาษณ์เดียวโยกังเผือกไปฟังบทสัมภาษณ์กันได้เรียกได้ว่าเขาจัดเดือดจัดหนักจัดเต็ม ถึงแม้ว่าจะมีปัญหาในการเลื่อนเปิด แต่ได้รับการแก้ไขอย่างไวว่อง แต่วันเปิดตัวเกมก็อาจจะเลื่อนไปค่อนข้างไกล หรือไม่แน่อาจจะมีข่าวสารเพิ่มเติมมาอีก เดี๋ยวผมค่อยว่ากันอีกทีนึงแล้วกันนะครับ ยังไงสำหรับใน part นี้มาแจ้งข่าวสารให้เพื่อนๆทราบกันก่อน ว่าเกมเปิดวันไหน ยังไงก็ฝากรบกวนกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้หน่อยนะครับ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับบ๊ายบายไปแล้วครับ